สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตทองจันทร์สาธิตนะวิธี ถอดประกอบผ้าเบรกหลังนะครับผม Ford Ranger นะครับ รุ่นนี้นะครับ โดยโดยช่างผู้ไม่ชำนาญงานนะครับผม <laughs> ต้องต้องเป็น Ford รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นอื่นเป็นโตโยต้าเป็นอีซูซุไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าใครมี Ford รุ่นนี้นะครับพอทำตามได้นะครับโอเคครับพร้อมแล้วหรือยังครับผมแล้วไปลุยกันเลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วผมจะรวบรัดตัดต่อนะครับ หลังจากถอด อุปกรณ์ภายนอกออกไปแล้วนะครับ ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ ผมเมื่อมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้ท่านทำการ ถอด กิ๊บล็อกตัวนี้ครับ วิธีถอดกิ๊บล็อกตัวนี้ครับก็ดึงออกมาเลยครับ อ่าดึงออกมาเลยปั๊บอ๋อรุดง่ายเดี๋ยววะนี่ครับออกมาเลยครับปั๊บหนึ่งตัวนะครับผม หนึ่งตัวแล้วก็มาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี้ครับ ก็เหมือนกันนะงัดเลยงัดเลย ทั้งงัดทั้งแงะครับ แยกเนี่ยรุดแล้วนะครับรุดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ อ่าถอดสปริงตรงนี้นะครับ มันถือกล้องมือเนี่ยมันไม่ถนัดเราต้องสองมือนี่ งัดออกมา อ่าเสร็จแล้วท่านก็ งัดงัดตัวนี้นะครับ ให้มันหลุดออกมาจาก ร่องมันนะครับ มันอยู่ในร่องเห็นไหมเนี่ยร่องตรงนี้ คือดันออกวิธีดันออกก็เนี่ยไอ้กล้องใหญ่ไปตรงนี้งัดเลย โอเคแล้วก็ถอดสปริงออก ดึงออกมาเลย ง่ายๆเรียบร้อย อ่าไม่ต้องเสียเวลาครับมาดูวิธีประกอบกลับนะครับผมมันจะประกอบยังไงครับผมประกอบยากไหมนะครับผมอ่าอันดับแรกเลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้ครับเป็นขา อ่าขาเบรกมือนะครับผมอ่าก็ เอามาใส่นะครับผมเอาสายใส่ใส่ข้างในล่ะ ทางไหนล่ะทางซ้ายทางขวานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้พลิกทางนี้โอ้ยงงแล้ว ที่ใส่ก็ไม่ยากครับดึงดึงสปริงถอยเข้าไปอ่ะดึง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 สปริงถอยมาอย่างนี้นะ มันก็ค่อนข้างจะใช้แรงเยอะนะครับผมใส่อย่างเงี้ยนะนะใส่อย่างเงี้ยใส่ไปครับโอ้โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ย เฮ้ยนี่นี่เข่ายากตาอะไรนี่ว่าเรียบเรียบเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยขั้นตอนต่อมาก็ อ่าเดี๋ยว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 ถอนถอนตะปูไปก่อนนะเอาตะปูไปก่อนนะผม อ่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับผมนี่นี่นี่ นี่เออพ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 อโอเค เสร็จเรียบร้อยก็ นี่ครับเอาเอาเอาพลิกพลิกพลิกเอาทางไหนขึ้นทางทางไหนลงเนาะบัดนี้เนาะนี่เนาะนี่เอาทางนี้เขาทางนี้เขา เอาขาเบรกไว้ข้างในนี่นี่นี่เออ แบบนี้ครับใส่แบบนี้เอาตะปูเห็นบนนี่ตะปูนี่ ตะปูหานี่แย่เข้าไป แย่เข้าไปด้านหลังนะครับผมแย่เข้าไป มันทะลุออกมานี่เห็นบอนี่สอดเจเดออกมาทางพี่ อ่าเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ อ่าคลิปล็อกอยู่ไสแล้วบัดนี้คลิปล็อกอยู่ไสแล้ว เฮ้ยไปวางไว้ไสแล้วบัดนี้ เห็นบ่บัด โอ้ยผมจะเตรียมพร้อมนี่นี่ได้แล้วได้แล้วนี่นี่คลิปล็อกมานี่เห็นบ่ นี่เอาทั้งนี้ขึ้นเด้อเนี่ยเอาทั้งนี้ขึ้นนี่ เอาแง่ลงไปตะแคงลงไปเนี่ยงัดเลยงัดคล้ายๆครับเฮาถอนตะปูนะงัดงัดกึกเอาคือเข้าง่ายแต่ว่า โอ้ยเป็นตะยูบนเนาะ เข้าง่ายหลายโพดเออ นี่ครับ เดี๋ยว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  เฮ้ยออกใหม่นะคนในใจใส่ไม้นะใส่เบื้องไม้เอานี่นี่งัดเข้าไป กึกเข้าไปนี่ โอ้ย เข้าแล้วเข้าแล้ว นี่ครับ ให้ล็อกก้ามเบรก ด้านนี้ก่อนนะครับผมล็อกทางนี้ก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับให้มันเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับนี่นี่นี่มันเข้าไปในร่องตรงนี้อ่า นี่ตรงนี้ล็อกเรียบร้อยนะครับข้างบนก็มานี่นะครับนี่เข้าไปตรงนี้นะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผม อ่าขั้นตอนต่อมานะครับวิธีใส่ตัวตั้งเบรกนะผม ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาเอาด้านนี้เข้าในเอาด้านนี้ออกนอกนะครับ แล้วก็ปรับ ปรับตรงนี้ให้สุดนะครับผม ปรับให้สุดเลย นี่ครับใส่แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับผม อ่าวางไว้ครับนี่ครับเข้าไปตรงนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับผมก็ อ่าใส่ก้ามเบรกตัวนี้นะครับ อ่าอย่างเงี้ยสังเกตตัวด้านนี้ด้านนี้ออกนะนี่ตัวต่อนี่ครับ นี่นี่คือสปริงนะครับผมสปริงเนี่ยครับมันจะมีสองด้านนะด้านนี้เป็นตะขอนะครับตะขอนี่เอาเกี่ยว กับก้ามก้ามเบรกด้านนี้นะครับด้าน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 ซ้ายบนด้านซ้ายเนาะด้านซ้าย ส่วนส่วนด้านด้านนี้นะครับด้านนี้ไม่มีตะขอ ด้านไม่มีตะขอเนี่ยครับเอาใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ใส่เข้าไปในรูนี่ครับอ่า แล้วก็วางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนเดี๋ยวไป เอาเอาก้ามปูนะเอาก้ามเบรกมานะครับผม เราก็ใช้ตะขอ ด้านนี้นะครับเกี่ยวเข้าไปรูตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ทำท่าลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะครับเพื่อที่จะเอาปลายนะเอาปลายนะ เอาปลายยื่นเข้าไปหาตัว ตัวร่องตัวเออ ตัวปั๊มนะครับผมแล้วก็ไปดัดเข้าไปนะครับดัดเข้าไปดัดเข้าไปครับดัดเข้าไปนะครับ พอดัดเข้าไปได้ทีแล้วก็ยกไว้นะครับผมเอามือยกทางไว้นะครับ ใช้มือหนึ่งยกทางไว้นะครับผมแล้วก็อีกมือหนึ่งก็มายกขาตรงนี้ครับเขา ให้มันเข้าไปในล็อกมันนะครับผมแล้วก็งับเลยนะครับงับเลยงับเลยงับเข้าไปนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็เสร็จสิ้นการใส่สปริงครับผม อ่ามาดูขั้นตอนต่อมาต่อไปนะผมอ่าต่อมาต่อไปนะครับทีนี้ก็ใส่ขา ใส่ขาตั๊กแตนนะผมอ่านี่ครับวิธีใส่ขาตั๊กแตนก็ เอาเอาปลายขาตั๊กแตนนะเอาปลายถูระแยเข้าไปด้านในครับให้มันไปอยู่กับเฟืองนะครับผม แล้วก็ไอ้รูนี้ก็เข้าไปตรงนี้ครับ แค่นี้เองครับไม่ยากเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะผม อ่าตามด้วยสปริงนะครับผมสปริงก็ด้านนี้นะครับ แย่เข้าไปในรูตรงนี้นะครับผม อ่าส่วนด้านตะขอนี่ก็เอามาเกี่ยวกับขาตั๊กแตนนะครับผม อ่า ใช้ไขควงงัดเข้าไปนะผม ก็ไม่ยากไม่ยากครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมได้อยู่นะครับงัดเข้าไปครับ แก๊กโอ้ทีเดียวได้โอเคนะผม อ่าเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับมันเป็นยังไงครับนี่ครับสปริงมันจะไปเกี่ยวตรงนี้นะครับผมเห็นไหม โอ้กล้องเข้าไปไม่ถึงนะครับผมนะ ประเด็นสำคัญเลยครับให้ให้สังเกตตรงนี้นะครับเมื่อใส่แล้ว เนี่ยนี่นี่นี่ครับตรงนี้ครับมันมันจะมาอยู่กับเฟืองนะครับมันจะมาเกาะเฟืองครับกันเฟืองย้อนกลับนะผมนี่ครับเห็นไหมตัวปรับระยะเบรกครับผมโอเคครับ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับอ่าต่อมาก็ต้องไล่ต่อไปก่อนครับ เมื่อต่อไปแล้วก็จะได้ทำงานต่อได้ครับผม ใช้สปริง นะครับวิธีใส่สปริงตรงนี้ครับก็ไม่ยากนะครับผมโอเคครับ นะครับขอขออย่างเงี้ยมันมีสองขอนะนี่นี่ อ่า ขอด้านนี้เกาะไปนี่ครับเกาะเข้าไปนะครับ ด้านนี้ก็ดึงมาเกาะทางนี้ครับแต่มันมันดึงไปไม่ไม่ถึงทำไงครับมันไม่ถึงครับผม อ่าก็ใช้วิธีถอดออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็เกาะเข้าไปนะครับเกาะเข้าไป เสร็จแล้วก็ อ่ายกกลับไปที่เดิมครับอ่าออกแรงหน่อยเออ โอ้ยซอยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเข้าแล้วโอ้นี่เรียบร้อยครับผม อ่าเสร็จสิ้นนะครับการใส่สปริงตัวล่างของผมโอเคครับก็ อ่าประมาณนี้แหละเนาะเสร็จแล้วก็ต่อมาก็ใส่ตัวนี้นะครับผมตะปูอะตะปูแย่เข้ามา แย่จากด้านหลังครับแย่เข้ามาแย่เข้ามา ไอ้เสร็จหลังหัวเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้นี่ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วนะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาเอาจิ๊บมาล็อกนะผม เอาสปริงล็อกนี่สปริงเขาเอิ้นตัวยังนั่นนะคือคือเป็นข้ามเนาะเนี่ยเขาเรียกเป็นข้ามว่าเขาเป็นข้ามงัดเข้าไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสนัดบอสนัดอ่าเดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อนนะครับผม นี่ครับอ่างัดเข้าไปเลยนี่ งัดเข้าไปงัดเข้าไปนี่งัดลักษณะอย่างนี้นะดันเข้าไปเอ้ยเอ้ยงัดลงงัดลงงัดงัดงัดอืออืออือ โอ้ย เนี่ยเขาแล้วเขาแล้ว อ่าเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยเลยเสร็จสิ้นนะครับผมเนี่ยครบทุกจุดแล้วนะครับผม เนี่ย แล้วก็ไล่ดูเช็คดูนะครับเช็คดู เช็คดูก็จะประมาณนี้ครับผม เช็คดูว่ามันอยู่กับร่องกับรอยมันไหมนะครับมันเข้าตำแหน่งมันถูกต้องไหมนะครับผมให้ไล่ดูนะครับผม เออไล่ดูไล่ดูไล่ดูนะครับไล่ดูนะครับไล่ดูก็นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ครับเข้าไปนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็คือวิธี อ่าถอดประกอบนะครับผม อ่าล้อเบรกล้อหลังนะครับผมนี่ครับ อ่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็ทำการปรับระยะนะครับผมปรับระยะนะครับผมตาม ตามแต่นะครับเบรกใหม่เบรกเก่านะครับผม <laughs> ปรับระยะหาเอานะครับแล้วก็ทำการประกอบตัว ตัวจานเบรกนะครับผมหรือว่าเขาเรียกตัวจานเบรกตัวผมเรียกกะละมังเบรกแล้วกันนะครับผมนะครับสังเกตดูนะครับเคาะขึ้นให้มัน ให้มันชิดอย่างนี้ได้นะครับผมนี่ครับสูตรสูตรใครสูตรมันนะครับผมผมก็ใช้สูตรนี้เลยเนาะ นะครับด้านบนก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นเบรกเก่านะครับผมผ้าเบรกเก่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนตัวตัวปั๊มมาปั๊มมันรั่วนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่เนี่ยโอเคครับนี่ก็ประกอบ อ่าใส่ ตัว กะละมังเบรกเข้าไปกะละมังเบรกนะเข้าไปนะครับแล้วก็ แล้วก็หมุนดูนะครับหมุนดูหมุนดูฟังเสียงดูครับ เพื่อที่เราจะได้ปรับแต่งนะผม โอเคก็ประมาณนี้แหละขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะทำงานของผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมผิดพลาดประการใดครับไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยนะครับผม เออ ประมาณนี้แหละ ใครที่ใช้ Ford เอ่อ Ranger นะรุ่นปีศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ ศูนย์หกถึงศูนย์ สิบเอ็ดเนี่ยนะ หรือว่า Mazda BT ห้าสิบ นะตัวเก่านะผมก็จะเหมือนกันแหละเนาะ แต่ถ้าเป็น Fighter ไม่แน่ใจนะครับ Fighter ก็ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันแหละลองถอดดูนะครับถ้าไม่เหมือนกันก็ต้องขออภัยนะครับผม <laughs> นี่ผมก็เป็นอย่างนะบ้านะ นี่อันนี้ผมผมจะล็อก ล็อกไอตัวตัวกระทะเบรกให้มันแน่นนะผม เพื่อเพื่อจะเช็คว่ามันเบรกมันสีคางบ่นะอ่า ตะกี้มันตะกี้มันเสียงมันดังแก๊สแก๊สแก๊สอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะ เพราะไอ้กระทะกระทะล้อไอ้กระ เรียกเรียกว่าถึกเนาะ ไอ้จานเบรกบ่โอ้ยจะกระเอินยังเนาะเอินกะละมังเบรกแล้วเนาะคือกะละมังเอาเนี่ยล็อกเข้าไป ล็อกให้มันแน่นนะวะ ไปแกร่องไว้มันมันรอบมันเข้าบ่ฮอดเด้มันไปใส่ล้อเนาะ เนี่ย ฟังเสียงเบิ่งด้วยได้ยินบ่ได้ยินบ่ เนี่ยไม่มีเสียงแล้วนะครับผมนี่เอาใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยโอเค อ่า โอ้ย จบข่าวครับปิดจ็อบครับผมโอเคครับสวัสดีครับ